กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ลักครับ FC แม่ลักนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับนานๆที่จังฝันเทื่อหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นผู้ที่มีองค์ครับ มีเทพมาคุ้มครองมารักษาครับ อยู่กับถ้ำครับเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับเมื่อคืนนี่ครับ FC ฝันดีแหละครับ FC ฝันเลข3ตัวเนาะครับเนาะฝันยามใดบ่เคยพลาดครับ งวดนี้สิให้รวยครับวันที่1ธันวานี่ครับเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาเขียนเลขให้ครับ เป็น3ตัวด้วยครับ FC เนาะสิเป็นตัวไหนครับ FC บ่าวแอมมาทง15เดินทางไปสอบถามเนาะครับเนาะผมนั่งอยู่ในบ้านครับผมทั้งพุ่นครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมมาทงนะไม่เด้อครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับแม่รัก
บ
ค่
ครับสวัสดีคร
คุณแม่รัก
สวัสดีค่ะแม่รัก
ับ
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่รักเนาะครับผมเนาะ
ครับ ครับเป็นผู้ที่มีเส้นมีองค์ตัวครับ
โอ้มีองค์อยู่นำบ่
แม่นครับผม
โอ้
นี่มักจะ แม่นนะครับคุณแม่
อืม
นานๆที่จังฝัน
อันนั้นที่คอยฝันเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
อืม
ฝัน
ฝันว่าจังไหนเนี่ยแม่
ฝันว่า ไอ้เพิ่นมาให้เป็นโต
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไผมาให้ครับท่านเพิ่ง
เพิ่นสิเป็นผู้ชายแต่ว่ายายก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเป็นไผ
ครับ
เออ
เป็นภูมิเจ้าที่จังซี่บ่แม่หรือว่าเป็นอิหยังหรือเป็น
เพิ่นสิจั่งซั้นตั่วบ่เพราะว่าบ่แม่นคนรู้จักกันนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเคยมาให้ งวดว่างหั้นยายก็ได้อยู่เพิ่
ครับ
โอ้
นมาให้
งวดสำคัญได้ตัวไหนครับคุณแม่
โอ๊ยงวดก่อนก่อนพู้นบ่แม่นงวดว่างหั้น
ครับ
งวดก่อนก่อนพู้นเพิ่นให้87
87
อืม
งวดก่อนๆ
โดนแล้วล่ะหลายงวดผ่านมาแล้ว
ครับ อ๋อ
ยายก็บ่ฝันบัดยายมาฝันเมื่อคืน
ครับ
ว่าเพิ่นให้ แต่ว่าตัวท้ายมันนั่นยายเบิ่งบ่ชัดเจนนะ
ครับ
เพิ่นให้8แต่8นี่สิเป็นสีแดงขึ้น8ตัวเดียวเลย
เลข8นี่สีแดงเลยบ่แม่
จ้ะ
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจน
อ๋อ
แต่ว่าตัวต่อไปน่ะเป็นลางๆจักมันสิเป็น0หรือเป็น1ยายก็เลยตีเป็น810ไปจ้ะ
โอ้
810
จ้ะ
810
จ้ะ
โอ้ยเลขออกยากแท้เนาะ810นี่เนาะแม่
ครับ 810งาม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 
อ้าว
สวยงาม
แต่ว่าก็หมุนเอาเนาะบ่แอมเนาะ
ครับครับผมหมุนเอาหมุนเอา
แต่ว่าปีนี้ออกก็ได้
ครับ
10นี่ปีนี้ออกได้เทื่อหนึ่งก็ได้
ครับ00ก็ยังออกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ละงวดละนี่สิมาสองตัวเห็นบ่ครับคุณแม่
สองโตนี่ก็ให้ยายตีก็เป็น01หรือ02ไป
โอ้01 02ซื้อขึ้นซื้อลง
จ้ะ จ้ะตีขึ้นตีลงเอา
ครับผม อืม01 02 20ก็กลับกันก็ว่ากันไป
จ้ะ
คือ
เนาะครับเนาะ
ชัดเจนแฮงคือเลข8แม่นบ่แม่สีแดงเลยแม่นบ่
ชัดเจนแฮง 8สีแดง
แต่ว่าตัวหลังนี่มัน
ตัวหลังนี่จักเป็น1จักเป็น0เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่ชัดปานใดหั้นนะ
ครับแม่เลยตีให้เป็นทั้งสองตัวเลยเป็น
ตีให้เป็นสองตัวเลย
810ก็ให้ตัดเอาก็ได้แม่นบ่คันไผบ่มักสามตัวเนาะแม่เนาะ
810 ตัดเอา จ้าตัดเอาสองตัวก็ได้
ตัด8180จังซี่ก็ได้
จ้า
ถ้าบ่มักเลข10จังซี่ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าแม่เพิ่นว่าถ้าไผอยากเล่น
ครับ
ถ้ามักต่ำก็คือตัดเอา01
สองตัว
02ไปจั่งซี้
ครับผม
0102ครับ
เพิ่นเคยมาบอกคุณแม่รักดูบ่
มาบอกแต่ว่าโดนโดนถ้ายายบ่มีเงินยายจมยายบ่นจั่งซี้เพิ่นก็มาบอก ตั้งแต่เพิ่นก็ให้สองตัวชัดเจนเลย
อืม ครับ
แต่ว่ายายก็บ่กล้าซื้อหลายดอก10 บาท20 บาท
ก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
จ้า
ไผสิบ่แม่นว่าสิมาทุ่มใส่จะนำอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
ก็ พอได้แก้จนไป
เออเพื่อแก้ขัดแก้หยังไปเพื่อมันมีโชคมีลาภ
รางวัลที่หนึ่งก็ได้ได้เนาะ
โอ้ แม่ฝันแต่ก่อนมันถูกนั่นฝันโดนแล้วแม่นบ่
โดนแล้วค่ะตั้งแต่มันออก83หรือ38เพิ่นล่ะโอ้ 37ค่ะ
หลายงวดแล้ว ก็บ่ฝันมาอีก
บ่ฝันจักเทื่อ
เฮาก็มาฝันเมื่อคืนนี่
อันเมื่อคืน้
โอ ยโชคดีเนาะบ่าวแอมเนาะ
ยายก็ว่าสิซื้อเลขลาวมื้อแลง <laughs> มันสิออกลาวหรือมันสิออกไทยจังว่า
เอ
ถ้าว่าไทยก็จ่อเลยเด้
อ เป็นภูมิเจ้าที่เนาะแม่เนาะ
เป็นภูมิเจ้าที่สงสัยเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่
จั่งใดก็คิดว่าเป็นภูมิเจ้าที่แม่นบ่แม่
ว่า
แม่
ตา
ของอยู่เรือนแม่มีศาลมีหยังบ่
บ่มีศาลแต่ว่าอยู่ยายอยู่นำไอ้เทวดา
บ่มี โอ้
มีเทวดาคุ้มครองเนาะครับเนาะ
อยู่นำเทวดาอยู่นำ
อ๋อ
ที่เพิ่นคุ้มครองนั่นล่ะรักษาเพิ่น
ครับ
ก็ถ้าทุกข์ยากใจอีหลีขอเพิ่นก็จั่งให้ถ้าพอจะกินได้ใช้เพิ่นก็บ่ให้จั่งซี้นะ
อืม
ถ้าทุกข์อีหลีโอ๊ยบ่มีเงินอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็มาให้นำความฝัน
ครับผม
แต่ก็บ่กล้าซื้อหลาย
ครับ
ส่ำนี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เล็กๆน้อยๆพอได้เป็นกระใส
อันนี้แน่นอนล่ะ8แน่นอนค่ะแต่ยายสิเอา 1เอา0ใส่
อืม
ครับ
เพราะว่าตัวท้ายมันลางๆนะมันสิเป็น0หรือมันสิเป็น1จั่งซี้นะ
แสดงว่าแนวนี้ไผมักรูดมักวิ่งนี่วิ่ง8ได้เด้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
หลัก 10พร้อมเด้
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
คันตามแม่รักเพิ่นเว้านี่มันอยู่หลัก10พร้อม
ครับ ครับ
ครับผมอ้าวไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทืองครับ
เพราะว่าบ่ได้คลิปแม่รักง่ายๆเด้บ่ได้ตัวเลขง่ายๆเด้เพิ่นโดนอีหลีจังฝัน
แม่นครับ ครับ
แต่ว่าฝันแล้ว
ครับ
มันเป๊ะเลยนะบ่าวแอมโอ้
ครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดของวันที่1ธันวาคม2567เนาะแต่ว่าให้ผมถามได้แม่ ระหว่าง81หรือว่า80นี่แม่มักเลขตัวใดหลายกว่ากัน
แม่มัก80เพิ่นหลายๆจ้ะ
มัก80หลายกว่าหมู่แม่นบ่หลายกว่า81แม่นบ่
จ้ะ แต่ก็ติดตามทั้งสองนั่นล่ะว่า
นี่ครับผม แต่ว่าตอนนั้นเขาก็สิกันไว้
ครับ
เออต้นนั้นกันไว้
กันตัวนั้นแน่10บาทตัวนี้20บาทจังซี่นะแม่เนาะ <laughs> เล็ก
จ้ะ
ครับ
น้อยเอาเป็นกระใส
เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ครับจังได้รางวัลใหญ่ครับ
เอา ไปคิดว่าคือแม่ลักก็ลองพิจารณาเบิ่งไอ้เห็นหลายจะได้เลข180081นี่เอาอีหลี เที่ยงไปมานี่เห็นหลายเด้
ครับผม
แต่ว่าบ่แม่น810มันจะเป็น1ทั้งหน้า
เออหนึ่งอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้
ครับ
ครับ180จังซี่
ครับ
แม่นเจ้าก็ว่าแม่ลักแล้วมัก 80เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ จ้าจ้ะ
อ่ะให้คุณแม่ถือให้
ให้คุณแม่เพิ่นยกให้
FC ครับ
FC เบิ่งเนี่ยครับผมแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ครับผมตัวเลขของแม่ลักครับ FC เลข3ตัวเนาะครับเนาะ810 810ครับกระตัดเลนเนาะครับเนาะ1001ครับแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนี่แหละครับเพิ่นว่าครับ02กันไว้นำจักหน่อยเนาะครับ0220ครับหรือว่า180ตัดเลนครับงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ลักครับ FC ฝันย่ามใดออกย่ามนั่นครับ FC เนาะเพื่อเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ FC มื้อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ